สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak อยู่ที่ไร่ผลไม้มโนรสปาร์คยิมครับ บ้านอาวอก ตำบลขอนแตกอำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์ครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยถ้าใครมาแล้วเนี่ยไม่ประทับใจนี่คง ต้อง สอบถามตัวเองแล้วฮะว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าพอเราเข้ามาที่นี่แล้วนี่โหอุดมสมบูรณ์มาก ที่สำคัญที่สุดก็คือผลไม้หลากหลาย พืชหลากหลายมาก อุดมสมบูรณ์มากครับถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ถ้าเราดูจากภาพมุมสูงเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่เนินแต่ว่าเจ้าของเนี่ยพัฒนา พื้นที่ตรงนี้ให้มีผลไม้หลากหลายชนิด แล้วที่สำคัญครับนี่ดูตอนนี้ฮะ ผลไม้รากไม้นี่หลากหลายมากทุกชนิดฮะ เข้ามาแล้วนี่โหประทับใจมาก แต่ว่า กว่าจะ พัฒนามาถึงระดับนี้ได้แล้วนะฮะผมคิดว่า คงจะมีอุปสรรคคงจะมีประสบการณ์ที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับพี่เยี่ยมครับเจ้าของสวนสวัสดีครับพี่เยี่ยมครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เยี่ยมแนะนำสวนหน่อย
ครับ ไร่ผลไม้มโนรสปาร์คยิมครับ
ทำไมตั้งชื่อนี้พี่ครับ
ไอ้นี้ไอ้มโนรสเป็นนามสกุลเราไอ้นี้ปาร์คยิมแปลว่าสดชื่นแจ่มใสครับ
อ๋อก็เลยเป็นไร่ผลไม้มโนรสปาร์คยิมครับ
ครับครับผม
เนาะพี่เยี่ยมทำสวนที่นี่กี่ปีแล้วพี่เยี่ยม
แต่ก่อนปลูกกล้วย2 ปีครับ
ปลูกกล้วย2 ปี
ครับไอ้นี้ลง
พื้นที่ดั้งเดิมใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาปรับเปลี่ยนแบบนี้
แล้วก็มาลง มันเป็นแนวคิดที่ว่าแต่ก่อนเราปลูกมันเนาะมันเป็นพืชล้มลุกเดี๋ยวก็ปลูกเดี๋ยวก็ปลูกอย่างนี้มันเสียเวลาครับ
ครับ
แต่ปลูกพืชพวกนี้มันอยู่ยาวตลอด
ก็คือทำทีเดียวเลย
ทำทีเดียวคือจบครับมันปลูกครั้งเดียวคือจบ
ครับ
ใช่
ตั้งแต่ทำครั้งนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วพี่
ประมาณ2 ปี 9 เดือน
ประมาณ2 ปี 9 เดือน
ครับผม
โอ้โหแต่ดูจากความอุดมสมบูรณ์แล้วนี่สมบูรณ์มาก
ครับผม
ไปให้พี่เยี่ยมพาเดินชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราคงได้คุยประสบการณ์ ฟังประสบการณ์จากพี่เยี่ยมครับว่าเป็นมายังไงถึงได้มาทำสวนที่นี่เป็นมายังไงพี่ถึงได้มาทำสวนที่นี่แต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนฮะ
ทำงานอยู่จังหวัดระยองเหมือนกันครับ
อ๋อ
อยู่ประมาณ7 ปีก็ลาออกมา
ไปทำงานที่ระยอง
ครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจลาออกแล้วมาทำสวนที่นี่พี่
มันก็เบื่อ หน่ายแล้วเนาะมันใกล้จะไอโควิดอะไรด้วยประมาณนี้แหละเป็น
อ๋อช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะ
โรคระบาดโควิด ครับผมก็เลยลา
แล้วก็คิดว่าทำงานแล้วคงเบื่อหน่ายอ่ะเพราะว่าตอนตื่นตอนเช้าก็ไป
ครับเรา ครับผม8 โมงถึง5 โมง <laughs> อันนี้มันเป็นงานอิสระเราก็อยากทำ
ลงเวลาเนาะ ครับ ครับ
พืชทำอะไรครับผม
ก็เลยกลับมาทำ
ครับ
ก่อนที่จะกลับมาทำนี่ได้ศึกษาได้หาองค์ความรู้อะไรมาก่อนไหมพี่
ใช่ก็ศึกษาแถวไอเกษตรพัฒนาเหมือนกันนะแถวจังหวัดสกลนครกับไอโคราชครับไปศึกษา
อ๋อแสดงว่าเคยไปอบรมไปศึกษามาก่อนเนาะ
อบรมครับ ครับอบรม
ครับ
มันมีศูนย์อบรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา
ครับ
ใช่ครับ
พอกลับมาแล้วทำอะไรก่อนเบื้องต้นพี่
ก็ ปลูกกล้วยแหละครับก่อนแล้วก็ลงไม้ผลทีละนิดทีละหน่อยขายกล้วยอย่างนี้เราก็ขายหน่อด้วยขายกล้วยด้วยพวกนี้ครับ
อ๋อช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ลงพวกไอ้พวกนี้ลำไยพวกเงาะลิ้นจี่ส้มพวกนี้
โอ้ ครับแสดงว่าทำทยอยทยอยทำมาเรื่อยๆอืมไปพี่
ทยอยทำทีละนิดครับผม ปีหนึ่งเราก็ลง นิดๆหน่อย
แสดงว่าปลูกทุกปีปลูกเพิ่มเรื่อย
ๆครับปลูกเรื่อยๆประมาณ4-5 เดือนขายกล้วยขายอะไรได้เราก็ซื้อไม้ผลมาปลูกอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็ออกดอกแล้วครับลิ้นจี
ก็ โอ้อันนี้คือ
ลิ้นจี
ลิ้นจี่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้ดูฮะ
ดก <laughs> ครับผม
ดกมากฮะ โอ้
อันนี้ก็มะนาวได้ขายทั้งปีครับ
นี่คือมะนาวฮะ
อันนี้หมดครับหมดรุ่นแล้วหมดมะนาว
โอ้
เวลามีงานมีอะไรก็ลูกค้าสั่งเยอะ ไม่
ประมาณกี่ชนิดพี่ผลไม้แล้วก็ไม้ชนิด อื่นๆเนี่ยมีประมาณรวมๆเบ็ดเสร็จแล้วมีประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ20 ชนิดได้มั้งครับ
20กว่าชนิด
ใช่ครับ
อืม
มีลิ้นจี่มีเงาะ
ครับ
ชมพู่มะม่วงมะพร้าว
อืม
ไอ้ทุเรียนก็มีครับ
ครับ
เนี่ย
แล้วพื้นที่บริเวณนอกรอบนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับเขตแดนคนอื่นก็จะปลูกต้นไม้เนาะ
ครับผม
เป็นไม้เศรษฐกิจด้วย
ไม้เศรษฐกิจ
โอ้ดูฮะดูที่ดอก ชมพู่ฮะ
<laughs> ชมพู่ครับ
โอ้ อลังการมากฮะ พี่มีการดูแลยังไงฮะ
ก็ดูแลเรื่องระบบน้ำนะครับช่วงหน้าแล้ง ระบบน้ำแล้วก็ไอ้ใส่พวกอะไรนะปุ๋
อืมครับ
ยคอก แล้วก็ฟางเนี่ยฟาง
โอ้
แห้งนะครับช่วงครับ
ครับ พื้นที่ดั้งเดิมช่วงแรกๆตอนที่พี่มาทำครั้งแรกเนี่ยพื้นที่มันเป็นยังไงฮะ
ฟาง พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะ
อ๋อแสดงว่าแถวนี้เขาปลูก
ใช่
มันสำปะหลังมาก่อน
มันสำปะหลังมาก่อนใช่ครับคุณพ่อคุณแม่เขาปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
เลยขอพื้นที่เขาทำเนี่ยสวนผลไม้สวนกล้วยแหละ
ครับเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ประมาณ
ครับผม 3 ไร่ 2 งานครับ
3 ไร่ 2 งาน
ครับผม
ก็คือปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ที่มีการ ปลูกมัน
ครับผม
ปลูกอ้อยมาทำแบบนี้แต่ว่าโดยปกติแล้วพื้นที่ที่ปลูกมันปลูกอ้อยเนี่ยดินมันจะเสียเนาะพี่มีการดูแลบำรุงดินยังไงฮะ
ครับผม ครับผมก็เขา ก็ทิ้งไว้ไอ้ให้หญ้ามันขึ้นรกๆแล้วก็เราก็ไถกลบครับผม
ครับ แสดงว่าช่วงที่ทำครั้งแรกนี่ไม่ได้มาปลูกเลย
ไม่ได้มาปลูกเลยบำรุงดินก่อนครับ
ก็บำรุงดินก่อน
ทิ้งไว้หญ้าให้หญ้ามันรก
ประมาณกี่เดือนพี่
2 เดือนกว่าครับ
ประมาณ2 เดือน
ครับ
ก็คือเอาปุ๋ยคอกมาเทใส่แล้วก็
ครับผม
ไถกลบ
ไถกลบ
จน
มันปรับสภาพดินอย่างเงี้ย
จนถึงตอนไหนเราเริ่มปลูกพี่
ประมาณไอ้กรกฎาครับเราก็เริ่มปลูกปรับสภาพดินไอ้พฤษภามิถุนาเราก็ปรับสภาพดิน
แล้วเรารู้ได้ไงว่าดินมันดีแล้วเราเริ่มปลูกครับ
หญ้ามันจะขึ้นครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงแรกๆนี่หญ้าไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ครับผม ไม่ขึ้นเขาใช้สารเคมีมากครับผม
โอ้ ครับ โอ
เขาใช้ไอ้พวกอะไรหญ้าฆ่าหญ้าฉีดไอ้สวนมันสำปะหลัง
้ ครับ คือดินมันไม่มีธาตุอาหารแล้วเนาะ
ครับ มันหมดไอ้สภาพดิน
ครับ
ครับ
ก็คือพี่เยี่ยมก็คือเอาดิน
เราก็ต้องทิ้งไว้
ปุ๋ยคอกอะไรมาใส่
ครับผม
แล้วก็ ไถกลบ
ใช่ครับ
พักไว้ประมาณ2 เดือน
2 เดือนครับ
พอสังเกตเห็นว่าหญ้ามันขึ้น
หญ้ามันขึ้นรก ครับรกๆเราก็ไถกลบเลย
ครับไถกลบ
ใช่ครับ ไถ
เสร็จแล้วก็เริ่มปลูก
ครับผม
คือตอนนั้นปลูกครั้งแรกคือปลูกกล้วยก่อน
ปลูกกล้วยก่อน
อ๋อ
ครับผม
เพราะว่าจะช่วยบำรุงดินเนาะ
ครับผม
หลังจากที่ ปลูกกล้วยขายผลผลิตจากกล้วย
ขายผลผลิตจากกล้วยก็ซื้อพวกไม้ผลพวก
ก็ ซื้อไม้ผลมาปลูก
ใช่ มีต้นมะม่วงขนุน
ครับ
ลำไยพวกชมพู่พวกเนี้ยเนี่ย2 ปี 9 เดือนเนี่ยชมพู่
โอ้เยอะมากเนาะ
ครับ ครับผม
หลากหลายมากอะ
มีครับมีเงาะเนี่ยฝั่งนู้นก็เพิ่งออกนะไอ้อะไรนะลำไยออกดอก
โอ้
ละมุดก็ได้กินหลายรุ่นแล้วล่ะ
ครับ
ครับผมเก็บไปหลายรุ่น
คือหลากหลายมากฮะนี่ฮะอันนี้ก็เป็นกล้วย
กล้วยหอมคาเวนดิช
คาเวนิต
ครับผมของนอก
นี่ฮะ โอ้อุดมสมบูรณ์มากฮะ แต่ว่าดูจากพื้นที่เนี่ยพอเราเดินเข้ามาเนาะ
<laughs> ครับผม
มันจะเป็นพื้นที่ดินทรายพี่มันมีอุปสรรคไหม
ดินทราย ไอ้แบบไอ้ผมก็ใช้พวกแกลบดำกับเปลือกดินเหมือนกัน
ครับ
รองก้นหลุมปลูกแล้วก็มีฟางเนี่ยฟางจากไอ้
อ๋อ ครับ
นาเราเลยครับ
ครับ
ต้องบำรุงดิน
บอกวิธีการขุดดินปลูกหน่อยพี่ขุดประมาณเท่าไหร่
ขุดไอ้ไม่ต้องลึกนะขุดปลูกต้นไม้เนี่ยขุดไอ้พอแต่หลุมไอ้ที่ว่ามันเขาเพาะไอ้ถุงดำมาแต่ว่าให้ปากดินมันเสมอกับพื้นดินครับไม่ต้องขุดลึกไม่ต้องขุด50ขุด 60 ประมาณ
อ๋อให้เสมอ ครับ อ๋อความกว้างประมาณเท่าไหร่พี่หรือพอขุดแค่เท่ากับ
เราก็ดูซื้อต้นไม้เรามาเราก็ดูไอ้อะไรนะถุงดำ
ครับ
ครับก็ขุดประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ไม่ต้องร่องก้นหลุมก็ได้
ครับ หลังจากที่เรา
ใช้
กลบแล้วเอาถุงดำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อพี่
ก็เอาดินกลบแล้วก็ อะไรนะรดน้ำพวกนี้ธรรมดาเลยครับ
ครับ รดน้ำให้ชุ่ม
ครับผมประมาณสักเดือนกว่าหรืออะไรเราก็หาพวกไอ้ปุ๋ยคอกมาใส่ก็ได้
ครับ
ใช่พวกต้นไม้
ระยะของการใส่ปุ๋ยคอกนี่ใส่ไงยังไงพี่
ใส่ห่างจากต้นหน่อยครับประมาณสักไอ้ช่วงต้นไม้เล็กๆห่างประมาณสัก 20 เซนครับไม่ต้องเอาไปชิดโคน
อ๋อประมาณครับประมาณ 20 เซน ครับ
ถ้าชิดโคนมันเป็นเชื้อราพวกนี้ต้นไม้ครับต้นไม้ไม่โตมันเป็นเชื้อราครับต้องใส่ห่างๆครับผม
ครับ อ๋อ ก็คือต้องห่างจากลำต้นมัน ประมาณสัก
20 เซนครับผม
20 เซนหรือประมาณสักคืบหนึ่งเนาะ
ครับผมเกินคืบนิดหน่อยก็ได้คืบครึ่งครับ
ครับ แล้วพวกฟางพวกอะไรแบบนี้ฮะทำยังไง
ใส่ห่างๆเลยก็ได้ครับไม่ต้องคลุมเนี่ย ส่วนมากผมไปขนาดนี้เลยอันนี้ลมมันพัดมา
อืม ครับ ครับ
ต้องใส่ห่างๆหน่อยประมาณ1 ศอก 50 เซน้
โอ อันนี้คือหลักการทุกต้นเป็นแบบนี้
ครับผม ครับผม ไม่ต้องคลุมแบบนี้ไอ้นี้ ไม่ได้
มันจะเป็นเชื้อราใช่ไหมฮะ
มัน เป็นเชื้อราครับมัน
โอ้
เหมือนกับเราไอ้ตากเสื้อผ้าแหละมันอบ พวกนี้ครับ
อบเกินไปมันก็เกิดเชื้อรา
ครับผม
ครับ
เสื้อผ้าเราไม่แห้งเนาะมันก็ใส่ไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ยใช่
ครับ โอ้
ดูวะนี่
นี่คือหลักการ
ใส่ห่างๆเลย
พี่ปลูกผสมผสานกันอะไรแบบนี้มีปัญหาไหมเพราะว่า คือเราไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะแล้วเราก็ปลูกพืชผสมผสานอะไรแบบนี้มีปัญหาไหมพี่มีข้อดีข้อเสียไหม
ครับผม แต่ก็มีไอ้ข้อเสียเหมือนกันนะอย่างปลูกมะพร้าวก็มีด้วงมีอะไรเจาะเหมือนกันสองต้นครับตายเหมือนกันนะสองต้นครับแต่พวกลิ้นจีอะไรปลูกไม่ตายเลยสักต้น
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ แต่มะม่วง
แต่ว่ามีการปลูกหลากหลายแบบนี้มันเลยเหมือน
ครับผสมผสาน
ผสมผสานกัน
แมลงอะไรมันไม่ค่อย แบบไอ้ผสมผสานอะไรดีครับไม่ใช่ว่าปลูกแต่มะพร้าวแต่มะพร้าวอย่างเดียวลิ้นจีกับลิ้นจีอย่างเดียวมันต้องพวกมี
อืม
ขนุนมะม่วง
ครับ
ลำไยส้มโอละมุดพวกนี้ผสมกันหลายๆอย่างครับ
ครับ ก็คือให้เขาอยู่
ครับรวมกัน
ให้เขา ผสมผสานกันอยู่เนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้พี่คือมันเป็นช่วงของมีนาเมษานะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความเขียวชอุ่มตลอดูปี
ด ระบบน้ำครับเนี่ยแดดออกไหลขนาดครับโด้
โอ นี่ฮะไปดูฮะ
นตาน้ำครับ
นี่คือ ระบบน้ำ
ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยดูฝั่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมดึง
แสดงว่าเจาะบ่อบาดาลใช่ไหม
โดนตาน้ำพี่
อ๋อประมาณกี่เมตรพี่
เจาะ
โอ้
เนี่ยขนาดแดดไม่แรงนะ
ครับ
ถ้าแดดแรงก็ถึงเนี่ย
อันนี้ประมาณกี่เมตรนะฮะ
ไอ้นี้เจาะโดนตาน้ำน้ำมันพุ่งอยู่ประมาณ4 เมตร
อ๋อ
ครับแต่เจาะ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่หรอกมันโดนตาน้ำครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าพื้นที่แถวแถวนี้คือทำระบบน้ำใช่ไหม
ครับระบบน้ำสปริงเกอร์
อ๋อระบบสปริงเกอร์
เดี๋ยวอันนี้ดูสปริงเกอร์ก็ได้ครับเดี๋ยวต่อให้ดู
อ๋อ ครับ โอ้นี่เขาจะทำแบบนี้
ครับ
นี่ฮะ
ระวังโดน
ก็คือเหมือนทำท่อแยกแบบนี้เนาะ
ครับผม
แยกไปฝั่งนี้ก็จะเป็น ของ
อันนี้สายเมนครับแยก3ทางครับผม ระวังน้ำกระจุยเนี่ยเดี๋ยว
โอ้นี่ฮะ
ดูครับ
ทำประมาณนี้
กำลังไหล
อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ครับ
ให้เขาบริหารจัดการเองเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ทำแบบนี้ครับนี่คือ แสดงว่ามันจะเป็นโซนโซนไหมพี่
ใช่
โอ้
อันนี้แดดไม่แรงถ้าแดดแรงกระจุย
ครับ โอ้ระยะความพุ่งของน้ำอยู่ประมาณกี่เมตร
มัน 4-5 เมตร
4-5 เมตรใช่ไหมโอ้
ครับมันชุ่มชื้นเลย
ครับ ก็คือให้แบบนี้ตลอด
ใช่ครับ
ให้ทุกวันไหมพี่
ประมาณ3 วันให้เป็นจุดเป็นจุดครับ
ครับ
วันหนึ่งเราได้3 จุดอย่างเงี้ย ใช่
อ๋อ
เป็นจุดเป็นจุด
แล้วก็สลับสลับไป
ครับผม ให้เยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเชื้อราเหมือนกันนะให้น้ำครับผม
ครับ แสดงว่าสังเกตดูยังไงฮะว่าให้น้ำนี่พอละ
ดินดูหญ้ากับดูดินถ้าดินแห้งแสดงว่าเราเริ่มให้น้ำแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับดูดิน
คือถ้ามันแห้งมากนี่
ใช่ตอนเช้ามาก็กิจวัตรเราประจำวันนั้นเราก็เดินดู
ครับ
ครับเดินดูว่าจุดนี้แห้งก็ต้องให้น้ำ
อืม
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับ อุดมสมบูรณ์มากหลากหลายฮะเนาะอันนี้สำคัญ
ครับผม
แล้วเหมือนพี่เยี่ยมว่าครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นดินทราย
ดินทรายครับ
เก็บน้ำไม่อยู่
เก็บน้ำไม่อยู่
คือขุดยังไงนี่ก็มีปัญหาเดี๋ยวเราไปดูฮะไปพี่เยี่ยมไปดู
ครับผม
ว่า พื้นที่ของพี่เยี่ยมนี่เดี๋ยวเราหลายๆคนครับที่ดูคลิป วิดีโอจากช่องเราเนี่ยอาจจะได้เห็นครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนพื้นที่ของพี่เยี่ยม นี่ฮะเป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็คือถ้าเกิดพักจากการ ปล่อยน้ำไปเป็นระบบสปริงเกอร์เนาะก็มาพักไว้ตรงนี้
ครับผม ครับ
นี่เล่าให้ฟังหน่อยพี่ระบบน้ำที่เกิดปัญหา
ระบบน้ำเกิดปัญหาคือว่าขุดลึก
ครับ
ขุดเกิน2เมตร50มันลึก
ครับ
ครับผม แต่ตามหลักก็ต้องขุดประมาณสัก1เมตรหรือ80เซน
คือถ้าเป็นพื้นที่ทราย
ครับดินทรายครับผมแนะนำเลยนะถ้าใครอยากทำเนี่ยอันนี้คือจุดบกพร่องของเรา
ดินทรายเนาะ ครับ ครับ
ครับขุดลึกแต่ก่อนขุด2เมตร2เมตร50มันลึก
ครับ
มันเป็นดินทรายแต่พื้นที่จุดนี้ขุด 7-8 เมตรถึง10 เมตรยังเป็นดินทราย พังครับเนี่ยพัง
ก็คือมันพังหมดอะเก็บน้ำไม่อยู่นี่ฮะเห็นชัดเจนนะ
ครับผม คืออันนี้เนี่ยใช่เห็นเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าจะขุดแนะนำเลยนะขุด1เมตรหรือ80เซนดินทรายครับผม
ครับ
ถ้าเป็นดินเหนียวเดี๋ยวนี้ใช่มันขุดลึกได้อยู่ประมาณ3เมตร4เมตร
แสดงว่าพื้นที่ดินทรายแบบนี้ขุดลึกไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าเหมือนพี่เยี่ยมบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ขุด 7-8 เมตร
ขุด
ก็ยังเจอทรายอยู่
ครับยังเจอดินทรายครับขุด
คือเก็บน้ำไม่อยู่
ใช่ครับต้องทำแบบระบบเหมือนเมื่อกี้ไอ้ประมาณ50เซนเนี่ยระบบคลองแบบนี้
ครับ
ระบบคลองเก็บน้ำ
แต่ว่ามันก็เก็บน้ำไม่อยู่นี่พี่เยี่ยม
ใช่แต่เรามีวิธีอยู่ไอ้นั้นถ้าใครจะทำนะมันต้องใช้อะไรนะถุงดำ
ถ้าขุดประมาณนี้ อ๋ออาจจะเป็นถุงยาง
ใช่ ถุงยางถุงดำเนี่ยมีผ้ายางปู
ผ้ายางเนาะคลุม ครับดีกว่า
ให้ ดีกว่าครับเนี่ยต้องทำแบบนี้ครับใช่
ครับ
ต้องทำประมาณ70ถึง50เซนเนี่ยประมาณนี้
หรือไม่ก็ใช้วิธีการก็คือ เราอาจจะไม่ต้องขุดสระเนาะขุดบ่อบาดาลแล้วทาระบบน้ำแบบนี้
อ๋อ ครับผม
ต้องสังเกตดูพื้นที่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
กว่าพี่จะสังเกตดูพื้นที่แล้วพี่ทำแบบนี้นี่ใช้ระยะนานไหมพี่
ไม่นานนะประมาณ เดือนกว่าๆเลยประมาณ
อ๋อแสดงว่าสังเกตอยู่กับมันตลอดเวลาเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สมบูรณ์มากครับ
ก็รู้ไอเราดูแลอะไรด้วยเลยครับประมาณนั้นเรื่องระบบน้ำแล้วก็ปุ๋ยนิดหน่อย
โอ้ ครับ คือทำเองทั้งหมดเลยเนาะ
ครับผมมันมีคุณพ่อคุณแม่มาช่วยดูแลเหมือนกันครับบางทีเขาก็มาช่วยตัดหญ้าไม่ใช่ว่าทำคนเดียว
อ๋อ ครับ แต่หลักๆคือพี่เป็น คนดูแลหลักเลยเนาะอ่ะมาฝั่งนี้หน่อยพี่
ครับผม ครับ
โอ้อุดมสมบูรณ์มากครับเนี่ย โอ้ พอปลูกแล้วได้ผลผลิตแล้วนี่พี่มีการตลาดยังไงพี่
ก็ไอ้โพสต์ขายบ้างเล็กๆน้อยๆ <laughs> บางทีญาติพี่น้องเขาเห็นเขาก็มาซื้อแล้วครับเขา
ครับ อ๋อ
บอกกันไปทั่วเนาะเขาว่าคุณนู้น
แสดงว่าไม่เหลือ
ไม่เหลือครับส่วนมากกล้วยจะขายดีไม่ว่าจะเป็นก้ล้วยน้ำว่าพื้นบ้านเราก็แล้วแต่เนี่ยครับผมขายดีมากเลยกล้วย
โอ ครับ คือประเด็นก็คือว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนทำ
ทุกวันก็ ครับผมส่วนมากเขาปลูกอ้อยปลูกมันกันครับครับพื้นที่นี้ใช่
ครับ คือมีงานมีอะไรเขาก็จะมาซื้อ
ครับผมบางทีก็
โอ้
ต่อไปอีกปีกว่าๆเราก็มีเนี่ยมะม่วงก็เริ่มออกแล้วมั้งบางทีเขา
ครับ
ก็สั่งแต่ฝรั่งพวกมะนาวอะไรขายดีครับ
โอ
กล้วยมะนาวพวกเนี้ย
้
อีกปีกว่าๆน่าจะนั่นนะพวก แต่ส้มโอมันก็พอได้กินอยู่3-4ลูก
ครับ
ครับมันมีต้น
คือมันให้ผลผลิตหมุนเวียนตลอดปีเนาะ
ที่ว่า ใช่ผมใช่ครับ
เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าชมพู่มันหมดลูก
เรา
พวกพืชอื่นๆมันก็ให้ผลผลิตก็ขายไปตลอดปี
ใช่ครับ ใช่
วนเวียนตลอดปี
ก็มีขนุนขายอย่างเงี้ยใช่มีฝรั่งมีมะนาวหมุนตลอด
ครับ ที่อื่นเขาฉีดยาฉีดอะไรที่นี่ฉีดไหมพี่
หมด ไม่ฉีดเลยนะครับผม
ไม่ฉีดเลยใช่ไหม ใช้ระบบของอะไรที่มัน ป้องกันแมลงแล้วก็
ไอ้น้ำส้มควันไม้ป้องกันได้ใช่ครับก็ฉีดเหมือนกันนะเดือนหนึ่งก็ฉีดเนี่ยแต่ก็มีแมลงกัดกินเหมือนกันเนี่ยดูเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ แต่ว่าหลักๆก็คือปลูกพืชหลากหลายเนาะ
แต่ ใช่หลากหลายชนิดครับเราไม่ทำเชิงเดียว
ครับ มันก็เลยมันเหมือน
ใช่
หลายๆคนบอกว่าแมลงมันบินเข้ามามันเจอพืชหลากหลายเนี่ยมันก็ไม่รู้จะกินต้นไหน
ใช่ <laughs> เนี่ยพวกเพลี้ยมันก็ลงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ลงใช่ครับพวกส้ม
ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสวนอื่นๆแล้วนี่ลำบากเนาะเพราะว่าสวนอื่นเนี่ยบางทีปลูกพืชเชิงเดี่ยวมีปัญหา
ใช่ครับมันไม่มีปัญหาเชิงเดียวใช่ ก็มีแมลง
แต่มันไม่มีปัญหาเรื่องหงำกันอะไรกันใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
มันก็
ใช่เลย
จัดสรรกันเองเนาะ
ใช่ครับ จะทำเหมือนไอ้พวกผลไม้ป่าเลยครับเราเดินไปจุดไหนก็ไม่เสียเวลา
ครับ อ๋อ
<laughs> ใช่ที่ว่า เราเดินตามป่งตามป่าเนาะมันมีต้นไม้หลายชนิด
ครับ
ใช่ ผมเคยไปดูงานนะที่จังหวัดปราจีนเขาปลูกส้มโอลิ้นจี่เงาะ
ครับ
ทุเรียนผสมกันเลย ถามว่ามันออกดอกไหมมันก็ออกดอกของแกนะผมเห็นกับตาเลยครับ
ครับ ไปพี่เยี่ยมมาดูฝั่งนี้หน่อย
ใช่ อ๋อครับ
โอ้ดูครับผลผลิตโอ้อลังการมาก
ฝั่งนี้เป็นโซนลิ้นจี่
อลังการจริงๆฮะ
ครับลิ้นจี่เยอะในสวนมีประมาณ50ต้น
ครับ โอ้ โอ้นี่เห็นชัดครับเนี่ยเนาะ
เนี่ยพังเนี่ย
เนี่ยพังแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
คือยิ่งขุดก็ยิ่งพัง
ใช่มันเป็นดินทรายใช่
มันเป็นดินทราย
ขุดลึก
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ดูสังเกตดูพื้นที่ของตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า จะตะบี้ตะบันทำโดยที่ไม่
อืม
สังเกตพื้นที่เนาะ
ครับ
โอ้ดูครับโอ้ยพี่ ดูพี่เยี่ยมครับโอ้โหนี่ฮะ
<laughs> ไอ้นี้มะม่วง
โอ้ดมสมบูรณ์มากนี่มะม่วงอะไรนี่ฮะ
แก้วขมิ้นครับ
แก้วขมิ้นเนาะ
ครับผม
หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมพี่ไม่ได้ปลูกชนิดเดียวเนาะมะม่วงนี่
ครับ มีงาช้างแดงจักรพรรดิ
โอ้
มหาชนก
โหดูฮะหนูฮะ
เยอะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง พอช่วงมันแก่ๆแล้วมันจะออกสีม่วงสีอะไรครับมีงาช้างแดงนู่นฝั่งนู้นเยอะ
อ๋อ โอ้ปลูกผสมผสานเลยเนาะ
ครับอันนี้ฝรั่งก็ได้ขายตลอดมันออกลูกทั้งปี
ครับ
อันนี้ก็ลิ้นจี่
อ๋อ
ออกลูกเหมือนกัน
มันมีอุปสรรคไหมพี่ช่วงที่ทำสวนแบบนี้นี่เคยแบบคิดเหนื่อยใจท้อใจไหมเพราะว่าหลายคนก็จะเจออุปสรรคเนาะ
ใช่
ทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จมีไหมของพี่
แต่ มันไม่ค่อยเจออุปสรรคอะไรนะแต่ระบบน้ำอะไรเราก็ดีเนาะมันก็ครับปลูกแล้วมันก็แต่มันก็มีตายต้นสองต้นเหมือนกันนะปลูกใช่
ครับ
อย่างมะพร้าวเราก็ปลูกมันก็ตายสองต้นเหมือนกันใช่
ครับ แต่ว่าหลักการสำคัญก็คือต้องสังเกตดูพื้นที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่สังเกต
อันนี้สำคัญมาก
มันอยู่ที่เราดูแลด้วยแหละครับปลูก
ครับเอาใจใส่เนาะ
ครับประมาณ7-8 เดือนถึง1 ปีเนี่ยต้องดูแลที่สุดพืชเนี่ยพืชทุกพืช
ครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าปลูก ไม่เกิดนี่เพราะมือร้อนคนที่มือเย็นจะปลูกเกิดอันนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับมันอยู่ที่เราดูแลใช่
อยู่ที่เราเอาใจใส่ดูแลนี่สำคัญ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าคุณมือเย็นมือร้อนปลูกขึ้นไม่ขึ้นไม่เกี่ยวเลยเนาะ
ครับ
เอาใจใส่เนี่ยสำคัญ
ใส่
พี่สมมติว่าหลายๆคนเนาะเขาอยากจะทำเหมือนพี่อ่ะ คือทำงานแล้วก็เบื่อหน่ายแล้วก็มีพื้นที่อยากมาทำแบบเนี้ย คือพี่จะให้คำแนะนำเขายังไงฮะ
ครับก็ต้อง
รวมถึงอะไรตางๆอ่ะ
ม่ี จะทำเกษตรเราก็ต้องมีระบบน้ำก่อนอันดับแรกเลยนะ
อืม
คุณจะเจาะสระ ขุดสระหรือเจาะน้ำบาดาลอะไรก็แล้วแต่ครับต้องมีระบบน้ำหรือเจาะคลองเงี้ย
อืม
ให้มีระบบน้ำก่อนครับ
คือขุดคลองขุดสระนี่ต้องให้มีระบบน้ำ
ครับต้องมีระบบน้ำก่อนอันดับแรกเลยแล้วก็วางแผนดีๆใช่ครับ
อืม อืม เพราะว่าปีแรก2 ปีนี่อาจจะ หารายได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้พืชแต่ก็ต้องไอ้ทุกสวนแหละก็ต้องลงกล้วยก่อน
อืม ครับ
ครับ
ลงกล้วยลงพืชที่มันอายุสั้นก่อนเนาะ
เหมือนกับสวน ใช่
คืองบประมาณอะไรแบบนี้พี่ต้องเตรียมเอาไว้ไหมอย่างกรณีของพี่มาทำเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ช่วงแรกๆเนี่ย
ก็มี ก็มีได้มานิดๆหน่อยๆนะครับ
อ๋อช่วงที่ทำงานมีเงินเก็บก็มาทำ
ครับผม ครับมีเงินเก็บมาทำ
ครับ ก็คือ
เราโควิดระบาดด้วยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ปลูกพืชปลูกกล้วยแหละ
ครับ
<laughs> ใช่
อืม มันก็เป็นเหมือนผมว่าข้อดีของมันก็คือมันเป็นช่วงที่เหมือนให้ทุกคนได้พักเนาะ
ครับผม
เราก็ได้มาพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะเราจะทำแบบนี้ไหมหรือว่าต้องกลับมาพัฒนาพื้นถิ่นบ้านเราเนาะ
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับ
อืม
มันก็ต้อง
เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือเหมือนพี่เยี่ยมบอกว่าหนึ่งก็คือระบบน้ำเนาะ
มันอยู่ที่เราพัฒนาตัวเราด้วยแหละครับใช่ใช่พัฒนาตัวเราด้วยแหละครับ
อืม ครับ
อืม
ระบบน้ำมีเงินสักนิดหนึ่งเนาะต้อง
เนี่ย ครับ ต้องมีปัจจัยหลักปัจจัยหลักก็ทุนนิดหน่อยแหละครับ
คือ ไม่ใช่ว่า ทุนนี่สำคัญ
ครับผม
ทุนทรัพย์แล้วก็ ทุนความรู้นี่สำคัญ
ครับผม
สำคัญมากโอเคพี่มีระบบน้ำ แล้วก็
ต้นทุนนิดหน่อย
ต้นทุนเนาะ
ครับผม
สำรองไว้นิดหนึ่ง
สำรองนิดนึงครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ มีอะไรเพิ่มเติมไหม บางคนมีหนี้มีสินพี่แนะนำยังไงให้เขามาไหม็
ก ถ้าเรามีที่หรืออะไรก็นิดๆหน่อยๆเราก็ทำ สมมุติว่าเรามีพื้นที่2 ไร่หรืออะไรอย่างนี้เราทำสัก2 งานหรือ1 ไร่ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อค่อยๆทำ
ค่อยๆทำอย่าไปทำบูมอย่าไปทำบูมทีเดียวครับมันอาจจะล้มจมก็ได้ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันทำพื้นที่ใหญ่เลย อืมครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนนี่ คิดว่าตัวเอง
เหมือนกับผมเนี่ยปลูก ทีละนิดทีละนิดทีละนิดหน่อย
ครับ
ครับไม่ใช่ทำครั้งเดียวใช่เราก็ซื้อต้นไม้4-5
คือไม่ได้ทำครั้งเดียวเนาะ ครับ
ต้นปลูก
ครับ
ขายของขายอะไรได้ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าผมเห็นหลายคนนี่อยากจะมาทำเกษตรเนาะเพราะคิดว่าโอ้ทำงานไปแล้วเหนื่อยมาก
ครับผม
อยากจะ ออกมาใช้ชีวิต slow life ตื่นมากินกาแฟถ่ายรูปกับผลผลิตที่ทำ
อ๋อ
ก็คือตะบี้ตะบันทำอย่างเดียวอะ
อ๋อ
แต่พอล้มมานี่เจ็บหนักนะ
ครับผมเจ็บหนักเลยครับใช่
แล้วก็อาจจะมีแนวคิดว่าโอ้ทำเกษตรไม่ได้ดีเลย
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาหาว่าทำเกษตรแล้วขาดทุน
เออ
ขาดทุนเลยแสดงว่าเราไอ้บริหารจัดการไม่เป็นอย่าไปทำบูมครับทำทีละนิด
ใช่ ครับ เออเหมือนพี่เยี่ยมนี่ค่อยๆทำเนาะ
เรามีสิ ครับผมก็ค่อยๆทำเนี่ยถึงเต็มสวนเนี่ยประมาณ2 ปี9
เออ
เดือนนั้นเนี่ยถึง
เพราะเห็นพี่เยี่ยมบอกว่าขายกล้วยได้ผลผลิตจากการขายกล้วยก็มาซื้อ
ขายกล้วย ไอ้พวกไม้ผลอย่างละ
ทีละนิดทีละหน่อย
ใช่ใช่ครับ เดินไปจุดไหนมีแต่กล้วยแหละแต่ก่อนครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ
นี่ครับไปพี่เดินไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะเดินดูทุกซอกทุกมุมฮะโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากละลานตา
เราก็ขาย
เห็นว่าตอนนี้พี่เยี่ยม
<laughs>
กำลังขยายพื้นที่ต่อเนาะ
ครับมีอีกแปลงหนึ่งครับไอ้พี่
ตรงนั้นกี่ไร่พี่
ประมาณ6 ไร่ครับ
ประมาณ6 ไร่
ครับผม
ก็คือมีแนวคิดจะทำแบบนี้เหมือนกัน
ลงกล้วย ครับลงกล้วยเหมือนกันครับเพิ่งโซนนู้นได้ขายกล้วยแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปเยี่ยมเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเอาโดรนไปบินดูพัฒนาการ
ยินดีครับ <laughs> เพิ่งลงไม้ผลได้เนี่ย เมื่อไอ้สิงหาปีที่แล้วแหละครับเพิ่งลงไม้ผลก็มีกล้วยเรียงแถวเป็นแถวเป็นแนวเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับ พี่เยี่ยม ช่วงออกจากงานแล้วมาทำสวนแบบนี้นี่ ทางบ้านเขาคิดยังไงพี่ช่วงแรกๆเพราะว่า
พ่อคุณพ่อ
ผมคิดว่าคงจะมีอุปสรรคนะเรื่องเนี้ย
คุณพ่อคุณแม่เขาไม่เห็นด้วยเลยนะ
ไม่ยอม
ครับเขาว่าอย่าไปทำเลยลูก มันปลูกไม่ได้หรอกกล้วยหอม
มันเหนื่อย ครับ
ใช่มันต้อง ทำพวกอะไรนะเขาให้ปลูกมัน <laughs> ปลูกมันสำปะหลังเหมือนเดิม
อ๋อปลูกมันปลูกอ้อยไปเหมือนวิถีชีวิตที่เขาทำมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าปลูกครั้งเดียวเนาะไม่ต้องทำอะไรมาก
ก็ว่า ครับ ผมว่าพื้นที่นี้ผมขอสัก1 ไร่ก่อนลองดูปลูก1 ไร่ก่อน
เอาแสดงว่าครั้งแรกนี่ไม่ได้ทำ3 ไร่แบบนี้
เฮ้ยไม่ได้ทำนะ
อ๋อ
ไอ้นี่ฝั่งนี้ยังเป็นมันสำปะหลังอยู่นะ
อ๋อก็คืออีกครึ่งหนึ่งฝั่งนู้น
ข้างหน้านู่นใช่ข้างใช่ข้างหน้าที่ว่าเดิน
ไปดูตรงที่พี่ทำครั้งแรก
อ๋อ
โอ้ก็คือทำครั้งแรกคือนิดเดียวก่อน
ครับผมประมาณ2 งานนี่มั้ง
อ๋อ
ครับผม
นี่ฮะ
เนี่ย
โอ้ดู นี่ฮะบักมีครับขนุน
<laughs>
โอ้โห นี่ฮะ ใช้หลักการของพี่เยี่ยมครับทำทีละนิดเนาะ
เออ ครับผม
คือผู้ปกครองอาจจะไม่เห็นด้วย
ก็ว่าไม่เห็นด้วยมัน
เขาอาจจะ
เป็นดินทรายเยอะด้วยไงมัน
พอดินทรายเขาทำมาแล้วหลายปีเนาะไม่เกิดผลประโยชน์เลย
ใช่
จู่ๆจะเอามาทำแบบนี้ปรับทีเดียวนี่คงยากเนาะ
อืม เนี่ยระดับเขตนี้แหละเสมอสระ ไปฝั่งนู้นเลยผมขอพื้นที่ขนาดนี้ทำเนี่ย
อ๋อนี่คือพื้นที่แรกๆ
ใช่ ที่ว่าต้นมะพร้าวสูงๆฝั่งนู้นเนอะ
ไปดูนิดหนึ่งพี่
ครับ
นี่ใช้วิธีการของพี่เยี่ยมครับขอพื้นที่นิดเดียว
อ๋อ ครับผม
เพื่อพิสูจน์เนาะ
พิสูจน์ดู
พิสูจน์ตัวเราเองด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ว่ามีความขยันทำสำเร็จหรือไม่ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมองเองเขาก็จะมอบให้ต่อเลยเนาะ
อันนี้ ครับผม
โอ้อันนี้
นี่อันนี้ส้มครับเก็บไปหลายรุ่นแล้วส้ม
โอ้ส้มนะโอ้โหนี่ฮะ
ครับส้มสายน้ำผึ้ง ครับ
ที่จอมพระมีส้มเนาะข่าวดังฮะ
<laughs> อันนี้สังขะก็มีนะ
สังขะก็มี
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งครับหวานมันจะหวานกว่าไอ้ส้มบางมดอะไร
นี่ฮะทำแบบนี้
อันนี้ก็ลำไยออกปีแรก
นี่ช่วงแรกๆเป็นแบบนี้ฮะ
ใช่
อันนี้คือทางเข้ามา ดูฮะสังเกตดูว่าพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้เลย
ใช่
คือถ้า ทำแบบเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้
ใช่มันสำปะหลังใช่ครับ
หญ้าไม่ขึ้นเลยเนาะ
ครับ
นี่ผมว่าหญ้าแห้งนี่อาจจะฉีดด้วยซ้ำเนาะ
ใช่เขาไอใช้หญ้าฆ่าหญ้า
สารเคมีฮะ
มันต้องเขียวๆแบบนี้ไว้ธรรมชาติ <laughs> ครับเนี่ยมะพร้าว
โหดูครับอุดมสมบูรณ์มาก
อันนี้ ฝั่งนี้ปี9 เดือนฝั่งนู้น2 ปี 9 เดือน
โอ้
อันนี้ฝั่งนี้ปลูกหลัง
อุดมสมบูรณ์มาก
แต่ก่อนยังเป็นกล้วย
ครับ
ก็มีลิ้นจี่ จักรพรรดิประมาณเท่าไหร่
ไปพี่เดินเข้าไปดูนิดหนึ่ง
ครับ
เนี่ยพี่เยี่ยมปลูกผสมผสานแบบนี้เลย
ครับผม
แล้วมันอยู่ได้ฮะมันไม่เคยทะเลาะกันเนาะ
ไม่ทะเลาะกัน <laughs> ครับเดินเดินเดินได้ครับแต่รกนิดหน่อยครับ
โอ้นี่ฮะดูเข้าไปดูไปพี่เยี่ยม นี่ โอ้นี่ฮะอุดมสมบูรณ์แล้วที่สำคัญเนี่ยนะดูเขียวเนาะ
ครับผม เนี่ยระบบครับมีระบบน้ำเขียว
มีระบบน้ำ โหดูฮะ
ทาแดด ครับ
แต่ต้องบอกกับทุกท่านอย่างนี้ก่อนครับว่า พื้นที่ครั้งแรกเนาะ
ครับผม
ดินไม่ได้เป็นแบบนี้
ดินหญ้าไม่ขึ้นเลยครับ
หญ้าไม่ขึ้นครับเพราะว่าเป็นการสั่งสมของการปลูกอ้อยปลูกมันมาหลายปี
ใช่ ปลูก ครับผม
ดินนี่ไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือดินเลวเนาะ
ครับดินมันจะเป็นแบบนี้แหละไม่มีหญ้าขึ้นนะครับแต่ก่อนเนี่ย
แต่พอเป็นแบบนี้ไม่ใช่พี่ลองโกยดูตร
ไม่ โคน
งนั้นนิดหนึ่งสิ
เนี่ย
เนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
พอบำรุงแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่มีฟางครับเนี่ยฟางใส่
มีฟาง ก็คือเอาฟางก็เอามาจากนาเนาะ
นาเราเลยครับ
โอ้
เหลือจากอัดให้วัวเราก็เหลือมาใส่ต้นไม้
ครับ
อันนี้ก็
แล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็กองไว้เนาะ
ครับผม
โอ้อุดมสมบูรณ์มากครับเนี่ยแล้วไม่มีแมลงเลยฮะไม่มีด้วงไม่มีอะไรเจาะเลย
ครับปลูกพืชหลายชนิด ครับผม
แสดงว่าจุดสำคัญก็คือปลูกพืชหลากหลาย
ใช่ครับเราไม่ใช่ปลูกแต่มะพร้าวอย่างเดียวไม่ใช่แต่ฝรั่งอะไรอย่างเดียวพวกนี้ใช่มัน
ครับ อันที่จริงก็สามารถปลูกข้าวโพดผสมผสานได้เนาะถ้าขยันเนาะเพิ่มอีกได้
ใช่ครับ ใช่ แต่ก็มีฝั่งนู้นก็มีไอ้อะไรนะใบกระพงกะเพรามีครับ
เนี่ยทำแบบเนี้ย โอ้
กะเพราป่า
เยอะเลยเนาะ
ครับผม อันนี้มะนาว
โอ้นี่ครับอุดมสมบูรณ์มาก โอ้สมบูรณ์จริง
ครับดินสภาพเริ่มดีแล้ว
ไปพี่ นี่ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ3 ปีเนาะ
<laughs> ครับผม2 ปี 9 เดือนแล้วครับจะเข้า
2 ปี 9 เดือน
พฤศไอมิถุนากรกฎาเข้า3 ปี
โอ้สมบูรณ์มากครับเนี่ย
ครับเนี่ยรอแต่นั่นนะ ยังไม่ออก
เดี๋ยวประมาณสักราวๆสักปีหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งครับดูพัฒนาการ
ครับมันมีเดี๋
โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลเรื่องของ
ยวพาไปชมแปลงที่สอง
มะพร้าว ครับ
สาขาสองมีอีกสองสาขา
โอ้สวยมาก
ครับผม
สมบูรณ์จริงๆนี่ฮะนี่เป็นทางเข้าสวนของ พี่เยี่ยมครับพี่เยี่ยมตรงนี้ฝากให้พี่เยี่ยมก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ครับฝากให้พี่เยี่ยม
ครับฝากถึงท่านใด
แนวคิดข้อคิดต่างๆสำหรับคนที่ดู คลิปนี้ด้วยนะครับ เชิญครับพี่เยี่ยม
ครับผมก็ฝากไอ้ท่านใดที่ว่าอยากจะทำนะครับก็ต้องลองศึกษาดูดีๆมีระบบน้ำมีอะไรแหละครับ
ครับ
ครับก็ทำทีละนิดละหน่อยเราไม่ต้องทำเยอะทำบูมทีเดียวไม่ได้มัน
มันเหนื่อย
เหนื่อยมันอาจจะล้มจมพวกนี้
<laughs> ครับ
เรามี 3-4 ไร่ก็ทำ1ไร่ก่อนก็ได้หรือ2งานก่อนก็ได้ค่อยขยับทีละนิดละหน่อยครับ
ครับ ครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมสวนมีช่องทางไหนที่ติดต่อได้บ้างพี่เดี๋ยวเราจะฝากไว้
ครับก็มีไอ้ Facebook ครับ
ครับ
ชื่อไร่ผลไม้มโนรสปากยิม
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร 0871075792 ครับผม
ครับ ก็พี่ก็อยู่ที่สวนนี้เนาะแต่ก็ประสานงานมาก่อนครับ
ครับผม ครับผม
เผื่อไม่ได้อยู่นี่เนาะ
บางทีทำอาชีพหลายอย่างเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
ครับ
ด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ยังไงก็ ถ้าประสานมาก็
ติดต่อมาก่อน
ติดต่อมาก่อนก็ได้ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
ก็ยินดีต้อนรับแลกเปลี่ยนกัน ครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่เยี่ยมมากครับวันนี้ที่ให้โอกาสของทางช่อง
ครับผม
Endoo Farm Rak มาเยี่ยม
ครับผม
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาทุกท่านไปดูสวนอีก ที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วเราจะได้มาเยี่ยมสวนตรงนี้ดูพัฒนาการ
มี แปลงมีอีกแปลงหนึ่งครับผม
ครับ โอเคครับพี่เยี่ยมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ